นะโมนะไม
ไตรปิฎก
จอมไตรปิฎก
ออกมาเทศนาธรรม
ยกออกมาเทศนาธรรม
บักเบงงามสะพาน
ขันบักเบงงามสะพาน
ข้าวพันก้อนอาจบูชา
ข้าวพันก้อนอาจบูชา
ซาสามดวงยอดแก้ว
ซาซาสามดวงยอดแก้ว
แล้วถวายอาจบูชา
ข้าไหว้แล้วถวายอาจบูชา สาธุ
นะโมนะไม
นะโมนะไม จอมไตรปิฎก
ออกมาเทศนาธรรม
ยกออกมาเทศนาธรรม
ขันบักเบงงามสะพาน
ขันบักเบงงามสะพาน
ข้าวพันก้อนอาจบูชา
ข้าวพันก้อนอาจบูชา
ซาเฮาซาสามดวงยอดแก้ว
ซาเฮาซาสามดวงยอดแก้ว
ข้าไหว้แล้วถวายอาจบูชา
ข้าไหว้แล้วถวายอาจบูชา
สาธุ
สาธุ
แถวนี้ก็จะค่อยเข้าไป ยืนตั้งแถวตรงนี้ ถ่ายภาพพร้อมกัน ยืนเป็นหมู่หลายๆ พร้อมกัน นะโมนะไม
นะโมนะไม
ไตรปิฎก
จอมไตรปิฎก
ยกออกมาเทศนาธรรม
ยกออกมาเทศนาธรรม
ขันบักเบงงามสะพาน
ขันบักเบงงามสะพาน
ข้าวพันก้อนอาจบูชา
ข้าวพันก้อนอาจบูชา
ซาเฮาซาสามดวงยอดแก้ว
ซาเฮาซาสามดวงยอดแก้ว
ข้าไหว้แล้วถวายอาจบูชา
ข้าไหว้แล้วถวายอาจบูชา
สาธุ
สาธุ
สุดท้ายพร้อมกัน นะโมนะไม
นะโมนะไม
ไตรปิฎก
จอมไตรปิฎก
ยกออกมาเทศนาธรรม
ยกออกมาเทศนาธรรม
ขันบักเบงงามสะพาน
ขันบักเบงงามสะพาน
ข้าวพันก้อนอาจบูชา
ข้าวพันก้อนอาจบูชา
ซาเฮาซาสามดวงยอดแก้ว
ซาเฮาซาสามดวงยอดแก้ว
ข้าไหว้แล้วถวายอาจบูชา
ข้าไหว้แล้วถวายอาจบูชา
สาธุ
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 เขาได้จาน บัดนี้ใส่ลงในพานนั้นให้ครบแล้วก็เอาข้าวพันก้อนเข้าไปบูชาให้ครบพันก้อนคือเก่า เพิ่นเอิ้นว่าแห่ข้าวพันก้อน ได้ครบถ้วน ครบแล้วบริบูรณ์ การแห่ข้าวพันก้อน เข้าไปแล้วก็ได้พักผ่อน บัดนี้ก็กินน้ำร้อน น้ำชากาแฟ แล้วก็จะได้เตรียมฟังเทศน์เริ่มตามลำดับ นิมนต์เด้อ หลวงปู่ หลวงตา หลวงพี่ นิมนต์กันหน่อย สาธุ ปีหน้าพร้อมอีก นัดตี 4 ผู้แน่ก็สิตื่นตี 4 ก็เทื่อสิเมี้ยนสิมาทันบ่เนาะ ก็ต้องตื่นตี 3 กว่าซะตัว <laughs> ผู้ตั้งใจหลายดีไปนอนถ่าอยู่นี่ มีน้ำบ่อื้อเนาะ น้ำบ่อื้อ